ข้อ 83 ครับณเดชน์ tries harder, he won't win the competition. ณเดชน์ tries harder, he won't win the competition นะครับแล้วมาดู choice ครับ อ่านเสร็จเราดู choice ครับ Unless, despite, owing to, because นะครับนะครับ ข้อนี้ถามอะไรครับ Unless, despite, owing to, because ดู choice ปุ๊บ โอ้โห อะไรวะเนี่ย บางคำแทบจะไม่รู้จักเลยใช่ป่ะ ข้อนี้ถามคำเชื่อมครับ คำเชื่อมครับ คำที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ ทุย ไม่ใช่ ไม่ได้เชื่อมขนาดอย่างนั้น บ้าบอจริงเชียวนะครับ5 บาท 10 บาทก็เล่นนะ โอเคไหมนะครับคำเชื่อมมี 2 อย่างครับ 1 คือ preposition ใช้เชื่อมคำ เชื่อมระหว่างคำ 2 คือ conjunction ครับ conj conjunction ใช้เชื่อมประโยคครับต่างกันนะ เชื่อมคำกับเชื่อมประโยค preposition คือบุพบทนั่นเองภาษาไทย ส่วน conjunction คือคำสันดาน สันธาน บ้าบอนะครับ โอเคไหมนะครับ ต่างกันอย่างนี้ ทีนี้พอเป็นเรื่องของคำเชื่อมครับ มันจะต้องรู้ความหมาย อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากในกรณีที่ถ้าไม่รู้ความหมายเราจะเลือกคำเชื่อมไม่ถูก โอเคป่ะ รู้ทั้งความหมายของประโยค รู้ทั้งความหมายของคำเชื่อมเองสำคัญมากครับ โอเคไหม unless ครับ ดูแต่ละคำก่อน ยังไม่ดูโจทย์เลยนะ ดู choice ก่อนเลย unless เท่ากับ if not ครับ หรือก็คือ ถ้าไม่ครับทำหน้าที่เป็น conjunction ครับ เป็นคำเชื่อมประโยคครับ เป็นคำสันธาน ส่วน despite ครับ despite แปลว่า ถึงแม้ว่าครับ แต่ไม่ใช่ conjunction ครับ despite เป็น preposition ครับ โอเคไหมowing to ครับ owing to เท่ากับ เนื่องมาจากครับ ก็เป็นแค่ preposition ครับ ส่วนข้อ 4 because เท่ากับ เพราะว่าอันนี้รู้เนาะ เป็น conjunction ครับ สรุปมี conjunction 2 มี preposition 2 ย้อนกลับไปดูประโยคของเราครับณเดชน์ tries harder ณเดชน์พยายามอย่างหนักณเดชน์คือประธาน try แปลว่าพยายาม เมื่อกี้เจอมาแล้ว try เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ try แปลว่าพยายามเป็น verb Harder เป็น adverb ขยาย verb hard เนี่ยเป็นได้ทั้ง adverb และ adjective นะครับ ระวังนะ เราไม่ใช้ hardly นะ ถ้าเป็น adverb แล้วเอา hard ไปเติม ly ผิดเลยนะ เพราะ hardly แปลว่าแทบจะไม่นะครับ โอเคไหมระวังให้ดีนะครับ hardly เขียนแบบนี้นะครับ เป็น adverb เหมือนกันแต่เป็น adverb of frequency จะแปลว่าแทบจะไม่ ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าบอกว่าหนักใช้ hard ใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่าอย่างหนักนะครับ อย่างเงี้ยพยายามอย่างหนัก พยายามอย่างมากก็ใช้ hard เหมือนกัน ไม่ใช้ hardly นะครับ try harder นะครับณเดชน์พยายามมากขึ้น He won't win the competition นะครับยังไม่แปลประโยคหลังด้วยซ้ำข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นครับ harder เป็น adverb ขั้นกว่าด้วยนะครับ ขั้นกว่าเติม er adverb ก็เติม er ได้นะ ไม่ใช่เฉพาะ adjective เด้อเออเปรียบเทียบได้เหมือนกันนะครับ subject บวก verb เป็นอะไรครับ เป็นประโยคแล้ว ใช่ปะถูกไหม subject บวก verb นี่เป็นประโยคแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นประโยคแล้ว นั่นแสดงว่าเรากำลังเชื่อมกี่ประโยค เชื่อม 2 ประโยคนะครับ ประโยคที่ 1 กับประโยคที่ 2 เพราะข้างหลังก็มี verb มี modal verb ด้วย will not มี verb ช่วยด้วย เห็นไหม เรากำลังเชื่อมประโยค เพราะนี่ก็เป็นประโยค นี่ก็เป็นประโยค เพราะฉะนั้นถ้าจะเชื่อมประโยคต้องใช้คำอะไรครับ ใช้คำ conjunction ครับ ใช้คำสันธานครับ สรุปผิดไปแล้ว 2 ข้อ preposition ไม่เอา เห็นไหมความหมายอาจจะได้นะ ใส่เข้าไปเนี่ย ข้อ2เนี่ย ถึงแม้ว่าณเดชน์พยายามอย่างหนักมากขึ้น เขาก็ไม่ชนะการแข่งขัน เห็นไหมความหมายได้เลยนะ won't คือ will not ใช่ไหมครับ แปลว่าไม่ จะไม่ เท่ากับ will not win คือชนะกริยาช่อง 2 ช่อง 3 ของ win ก็คือ won won นะครับ ส่วน competition competition แปลว่าการแข่งขันครับ โอเคไหม competition คือการแข่งขันนะครับ เป็นคำนามนะครับใส่หน่อยจะได้รู้ประเภทของคำนะครับ มาจาก verb to compete ครับ compete แปลว่าแข่งขัน โอเคไหมแข่งสิไม่ใช่แข่งบ้าบอไม่เอกนะครับ ลบไปด้วย แข่งขันนะครับ compete อย่าสับสนกับคำว่า complete นี่มี l complete แบบนี้มี l แปลว่าทำให้สมบูรณ์ครับทำให้สมบูรณ์หมายความว่าจงเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์อย่างเงี้ย complete the sentence เห็นไหมทำให้สมบูรณ์นะครับมี l กับไม่มี l ความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ competition มาจาก compete ที่แปลว่าแข่งขัน competition ก็เลยแปลว่าการแข่งขันนั่นเอง โอเคไหมนะครับ เห็นไหมครับ เอาข้อ 2 ไปใส่ ถึงแม้ว่าณเดชน์จะพยายามอย่างหนักมากขึ้น เขาก็ไม่ชนะการแข่งขัน เอ้ย ความหมายได้ว่ะ แต่ทำไมผิด เพราะเราไม่ได้เชื่อมคำครับ เราเชื่อมประโยคครับ ถ้าจะใช้ despite ต้องไม่บวกประโยคครับ subject บวก verb มันเป็นประโยค มันเป็นประโยค ถ้าริจะใช้ despite จะต้องบวกวลีครับ บวกประโยคไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าใช้ despite ต้องเปลี่ยนโจทย์เป็น despite his hard try เห็นไหมประโยคหลังเหมือนเดิมได้เลย despite his hard try นะครับ เห็นไหมเป็นคำนะเป็นไม่ใช่ประโยคละเพราะไม่มี verb มีแต่คำนาม ใช่ไหมครับ try ตรงนี้กลายเป็นคำนามแล้วนะครับ แปลว่าความพยายาม ทั้งที่หรือถึงแม้ว่าความพยายามหนักของเขาไปแล้วเนี่ยได้ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับ despite his hard try ความพยายามอย่างหนักของเขา เขาก็ไม่ชนะ เห็นไหมนะครับ ถึงแม้ว่าหรือทั้งที่ก็ได้ ความหมายมันเยอะมากแล้วแต่รูปประโยคนะครับ ทั้งนี้ครับสามารถใช้อีกคำหนึ่งแทน despite ได้ครับ in เว้นวรรคนะครับ อันนี้เว้นวรรคนะ in spite แล้วก็เว้นวรรค of แล้วก็เติม his hard try ได้เหมือนกันเลย เพราะ in spite of ก็เป็น preposition เหมือนกัน ความหมายเหมือน despite เดๆโอเคไหม ข้อนี้ถ้าจะถูกในความหมายที่ว่าถึงแม้ว่า จะต้องใช้คำนี้ครับ although ครับ เพราะ although เนี่ยเป็น conjunction ครับ แล้วก็แปลว่าถึงแม้ว่าครับ โอเคไหม although ได้ though ได้ thoughสั้นๆได้ หรือ even though ก็ได้ ได้หมดเลย ความหมายเดียวกันเลย ถึงแม้ว่า ถ้าอย่างเงี้ยถูก Although Nadech tries harder, he won't win the competition อย่างนี้ถูก เพราะ although เป็น conjunction ถึงแม้ว่าณเดชน์จะพยายามอย่างหนักมากขึ้น เขาก็ไม่ชนะการแข่งขัน เห็นไหมสำคัญนะครับ ประเภทของคำมันทำให้เรารู้ได้เลยว่าผิดหรือถูก ส่วน owing to ครับ แปลว่าเนื่องมาจากนะครับ มันเท่ากับ because of ครับ ความหมายเดียวกันเลยครับ ไม่ใช่ because ธรรมดานะครับ มันคือ because of แปลว่าเนื่องมาจาก เพราะฉะนั้น owing to เป็นได้แค่ preposition because of ก็เช่นกันเป็นได้แค่ preposition เวลาบวกก็ต้องบวกวลีครับ ห้ามบวกประโยค โอเคไหม because of his hard try นะครับ เนื่องมาจากความพยายามของเขาอย่างหนัก อย่างเงี้ย ถ้าจะใช้ข้อนี้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นจากณเดชน์ tries harder เป็น his hard try เห็นไหมครับ ต้องเป็นวลีเป็นประโยคไม่ได้ โอเคเนาะ ส่วน because เนี่ยครับ เป็น conjunction ต้องบวกประโยค โอเค ถูกบวกประโยคได้ unless ก็บวกประโยคได้ แต่ because ความหมายไม่ได้ครับ เพราะว่าณเดชน์พยายามอย่างหนักมากขึ้นแล้ว เขาก็ไม่ชนะการแข่งขันเห็นไหมมันไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลกัน เพราะฉะนั้นใส่ because ไม่ได้ครับ ต้องใส่ unless ครับ ที่แปลว่า ถ้าไม่ โอเคนะแปลว่า ถ้าณเดชน์ไม่พยายามอย่างหนักมากขึ้นแล้ว เขาจะไม่ชนะการแข่งขันเห็นไหมครับ ความหมายเปลี่ยนเลยนะ ถ้าใส่ although although ก็ถูกแต่อีกความหมายหนึ่งนะ ถ้านี้คือไม่ชนะนะ ถูกป่ะ ถ้าใส่ although although บอกว่า ถึงแม้ว่าณเดชน์พยายามมากขึ้นแล้ว เขาก็ไม่ชนะการแข่งขัน อันนี้คือไม่ชนะ แม้จะพยายามแล้วก็ตาม แต่ข้อนี้ใช้ unless แปลว่า if not อันนี้คือยังพอมีความหวังอาจจะชนะก็ได้ เพราะบอกว่าถ้าณเดชน์ไม่พยายามให้มากขึ้นกว่านี้ เขาจะไม่มีทางชนะการแข่งขันได้เลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสรุปไปว่าถ้าณเดชน์พยายามมากขึ้นกว่านี้อาจจะชนะก็ได้ แต่ก็ไม่ได้มีใครบอกว่าจะชนะหรือเปล่า เห็นไหมครับ ความหมายมันไปได้หมด ขึ้นอยู่กับว่ามันถูกตาม grammar หรือเปล่า conjunction เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างยากนะครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย เอาไปต่อข้อ 84 ครับ